สุขภาพไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เริ่มวันนี้ด้วย 3 เคล็ดลับง่ายๆ แค่ 5 นาที ฟัง EP นี้แล้วคุณจะเห็นว่าการดูแลตัวเอง เริ่มต้นได้เลย เล็กน้อยแต่ได้ผลจริง
Take a Break Podcast ที่จะชวนคุณพัก ทั้งร่างกายและจิตใจ ผ่านเคล็ดลับสุขภาพสั้นๆนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะกำลังทำงาน พักเบรก เดินทาง หรือเตรียมตัวจะเข้านอน ฟังง่ายไม่เครียด แค่กดฟังคุณก็ได้พักแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Take a Break แค่กดฟังก็ได้พักแล้ว วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อใหญ่ที่หลายคนมักรู้สึกว่า สุขภาพคือเรื่องซับซ้อน ต้องมีเวลา ต้องมีเงิน ต้องพร้อมทุกอย่าง แต่อันที่จริงแล้ว สุขภาพดีไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดค่ะ วันนี้แจ๋เลยอยากชวนคุณมาลอง 3 เคล็ดลับเล็กๆ ที่จะทำให้การเริ่มต้นดูแลตัวเอง ง่ายและทำได้จริง คนส่วนใหญ่คิดว่าการดูแลสุขภาพเท่ากับต้องออกกำลังกายหนักๆ กินอาหารแพงๆ หรือเข้าคอร์ส แต่จริงๆ แล้วสุขภาพคือการเลือกเล็กๆ ในทุกวันค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำครบทุกอย่าง แค่เริ่มจากจุดเล็กๆ ที่ทำได้สม่ำเสมอ เคล็ดลับที่ 1 ดื่มน้ำให้พอ น้ำคือพื้นฐานง่ายที่สุด แต่หลายคนยังดื่มไม่พอ น้ำช่วยระบบย่อย สมอง พลังงาน ผิวพรรณ วิธีง่ายๆค่ะ เริ่มวันด้วยน้ำหนึ่งแก้ว ตั้งขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงาน ตรงเห็นแล้วเตือนตัวเอง ใช้แอปหรือ Post-it เป็น reminder ผู้คนที่เริ่มดื่มน้ำสม่ำเสมอ 2 ลิตรต่อวัน พบว่าอาการปวดหัวทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับที่ 2 เดินขยับร่างกายเล็กๆ ไม่ต้องไปยิม ไม่ต้องวิ่งมาราธอน แค่ไม่อยู่นิ่งจนเกินไป ตัวอย่างง่ายๆค่ะ เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ ลุกขึ้นขยับตัวเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ1ชั่วโมง เดินไปซื้อกาแฟเองแทนฝากเพื่อน การวิจัยมากมายสนับสนุนให้เราเดินวันละ 20-30 นาที เพื่อลดความเสี่ยงโรคหัวใจและเบาหวานได้ เพื่อนร่วมงานของแจ๋ที่เปลี่ยนจากนั่งทั้งวัน ไปเดินประชุมบางครั้ง รู้สึกกระฉับกระเฉงและงานไอเดียดีขึ้น เคล็ดลับที่ 3 พักใจด้วย 5 นาทีเงียบๆ สุขภาพไม่ใช่แค่กาย แต่คือใจด้วย วิธีง่ายๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ 3 ครั้งก่อนเริ่มงาน ปิดแจ้งเตือนมือถือ 5 นาทีแล้วนั่งเฉยๆ ฟังเพลงช้าๆ ที่ทำให้สงบ ประโยชน์ของการได้หยุดพักคือ ลดคอร์ติซอล เพิ่มสมาธิ ลดอารมณ์หงุดหงิด ผู้บริหารที่มีตารางแน่นทุกวัน แต่แค่หยุดหายใจลึกๆ1นาทีก่อนประชุมใหญ่ รู้สึกควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น ทั้ง 3 เคล็ดลับคือ น้ำ บวกขยับ บวกพักใจ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มเล็กๆ วันนี้ ทุกข้ออ้างที่คุณไม่เริ่มต้นมีค่าเท่ากันค่ะ คือคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลง วันนี้แจ๋อยากชวนคุณลองเลือกหนึ่งเคล็ดลับจาก 3 ข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำให้มากขึ้น ลุกเดินรอบโต๊ะ หรือหลับตา 5 นาที ทำสิ่งเล็กๆ นี้ให้ได้ภายในวันนี้เลยค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าสุขภาพไม่ซับซ้อนเลย นี่คือ Take a Break แค่กดฟังก็ได้พักแล้ว ตอนที่ 4 สุขภาพไม่ซับซ้อน 3 เคล็ดลับเริ่มต้นดูแลตัวเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันใน EP นี้ ตอนหน้าเราจะมาคุยกันเรื่อง ขนมบ่ายแบบ healthy ที่ช่วยเติมพลังโดยไม่ทำให้ง่วง ฟังพอดแคสต์แบบนี้แล้วชอบ ฝากแชร์สุขภาพง่ายๆ แบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ